สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้ห้องเตรียมเด็กเล็กหนึ่งนะคะครูใจกับครูอ้อย
ค่ะ
จะมาเข้าหน่วยการเรียนรู้ขยับกายสบายชีวี เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกก็คือประเภทของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของเราเนี่ยก็คือมีทั้งกลางแจ้งแล้วก็คือในที่ร่ม เพราะฉะนั้นคือกลางแจ้งก็คือจะมี เตะฟุตบอล ปั่นจักรยาน หรือเล่นเครื่องเล่นต่างๆที่อยู่ในร่มนะคะ และต่อไปนะคะครูใจ
ค่ะ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็อาจจะได้มีเครื่องเล่น อย่างเช่น กระดานลื่น หรือชิงช้า แต่ที่โรงเรียนเรามีมากกว่านี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดู2อย่างนะคะ ค่ะ
ค่ะ และหลังจากที่เราเล่นแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการเราหลังจากที่เราเล่นแล้วเรามีเหงื่อออก คือเราต้องอาบน้ำ แล้วเราก็คือจะได้พักผ่อนร่างกาย การพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนนะคะ เห็นไหมคะ การพักผ่อนก็คือการนอน เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการเล่นออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ 1จะทำให้เด็ก เป็นเด็กช่างสังเกตนะคะ 2ก็คือรับผิดชอบต่อตนเองได้ 3ร่างกายของเราก็คือแข็งแรง และที่4ก็คือ เขาบอกว่าการเล่นจะทำให้เราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือประโยชน์ของการออกกำลังกายและการพักผ่อนที่เพียงพอ
ออกกำลังกาย
นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูใจกับครูอ้อย พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ